สวัสดีค่ะทุกคนค่ะครูพี่ตุ้มมาแล้วค่ะเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้มาเนาะหลังจากแผ่นดินไหวเนาะแผ่นดินไหววันอะไรนะวันศุกร์ใช่ไหม โอเค วันนี้นะคะคอนเทนต์ครูขอแชร์ก่อน คอนเทนต์นี้นะคะเกี่ยวกับ ใส่ไมค์ก่อนนะคะ คอนเทนต์นี้นะคะเกี่ยวกับทำสภาวะจิตสภาวะใจอย่างไรนะคะเมื่อเราประสบกับเหตุการณ์ที่มันแบบมันช็อกเราอะมันทำให้อารมณ์ความรู้สึกเรารู้สึกแบบไหวเอ็นนะรู้สึกแบบไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยนะคะที่จริงครูก็เขียนลงเพจไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่าครูอยากจะไลฟ์สดเพื่อจะเขาเรียกว่า บอกถึงวิธีที่ครูใช้มาตลอดเลยถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเหมือนแผ่นดินไหวอย่างเงี้ยเราตกใจเหตุการณ์ที่ทำให้เราตกใจเกิดขึ้นบ่อยไหมในชีวิต ไม่ค่อยเนาะ โดยเฉพาะเหตุการณ์ใหญ่ๆเนี่ยไม่ค่อยเนาะ มันก็จะมีบ้างแต่ว่า เหตุการณ์ใหญ่ๆอย่างน้ำท่วมอุทกภัยลมเอาหลังคาไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไปนี้ขอให้ทุกคนเตรียมตัวนะคะเราจะมีชีวิตที่ไม่ค่อยปกติเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปทุกคนเขาเรียกว่าเป็นการ reset นะตามมาค่ะ ตามมาค่ะ โอเคเขาเรียกว่าเป็นการ reset นะคะ reset ระบบ reset ระบบในที่นี้หมายถึง ระบบของโลกอะทุกคน เมื่อก่อนอะเราอยู่ในโลกที่ หมายถึงตอนที่เราไม่เกิดนะ มันมี เขาเรียกอะไรอะ ไดโนเสาร์ ทำไมไดโนเสาร์สูญพันธุ์น่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมไดโนเสาร์ถึงสูญพันธุ์
ภูเขาไฟระเบิด
ภูเขาไฟระเบิดแล้วมีอะไรอีกนะแผ่นดินไหวใช่ไหมแผ่นดินแยกตัวเนาะ มันไม่ใช่สิ่งแบบผิดปกติเลยนะทุกคนมันเกิดของมันอยู่แล้วแต่เราดันนะคะเกิดมานะคะ เจอยุคในยุคที่โลกมันกำลังเปลี่ยนแปลงพอดีนะคะหนึ่งนะสองที่มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าสนามพลังงานแม่เหล็กโลก ก็คือพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะพวกเราทุกคนเนี่ยส่งพลังงานอะไรให้โลกคะหมายถึงพลังงานมวลรวมของโลกนะ แข่งแย่งชิงดีอยากเป็นใหญ่อันนี้คุณพูดถึงทั้งโลกนะไม่ใช่ประเทศไทยนะเว้ยก็คือ อยากจะครอบครองโลกอยากจะเป็นผู้ทรงอิทธิพลอยากจะร่ำรวย ใครจะเก่งกว่าฉันไม่ได้ฉันต้องเป็นประเทศมหาอำนาจแล้วส่งคลื่นพลังงานแบบนี้นะคะไปยังโลกนี้ เขาเรียกว่าสนามพลังงานมวลรวมของโลก ฉันอยากเอาชนะฆ่ากันห้ำหั่นกันมันก็เลยทำให้โลกเราเนี่ยได้รับสนามพลังงานที่มันเป็นพลังงานด้านไม่ดีส่วนใหญ่มันไม่ได้มีแต่คนดีจริงปะทุกคนรู้ตัวไหมเนี่ยว่าอยู่ประเทศไทยนี่เราโชคดีมากเลยนะ คนในประเทศเราส่วนมากรักกันไหม หลังจากแผ่นดินไหวที่ผ่านมานะคะ เคยเห็นคอนเทนต์ใน TikTok ไหม อยู่กันออฟฟิศ2คน เหลือกันที่ออฟฟิศ2คนไม่ถูกกัน แต่พอแผ่นดินไหวปุ๊บไม่คุยกันเป็นหลายเดือนเป็น เขาเรียกอะไรเป็นปีแล้วนะไม่ถูกกันอี2แผนกเนี่ยไม่ถูกกัน แต่พอแผ่นดินไหวปุ๊บมันวิ่งมาจับมือกันเฉยเลยเพราะว่ามีกับมึงกับกูอะถ้าแผ่นดินไหวถ้าแบบอะไรทรุดอาคารทรุดลงมามึงก็ไม่รอดกูก็ไม่รอด <laughs> จับมือกันไว้ก่อนจริงไหมจริงอย่างน้อยก็กูก็มีเพื่อนว่าเฮ้ยเพื่อนตายอะไรอย่างเงี้ย แล้วระยะเวลาที่มันเกิดเหตุฉุกเฉินอะเราจะไม่รู้สึกแบบ มีตรรกะมีหัวโขนสมองของเรานะคะสมองของเราเขาจะถูกประมวลผลให้ โฟกัสในสิ่งที่มันจำเป็นณขณะนั้นอัตโนมัติเราจะตัดทิ้งหมดว่าอีนี่วันนั้นมันด่ากูอีนี่มันนินทากูอีนี่มันใส่ร้ายกูอีนี่มันทำงานไม่เข้าขากูหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นภาวะที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวกับสถานการณ์เนี้ยมันจะตัดออกมาเลยทุกคน เวลาฉุกเฉินน่ะ วิ่งออกจากตึกชั้น50ครูสมมติเคยเห็นคอนโดดาราไหม หลังละ40 50 100 ล้าน เละหมดเลยนะ สิ่งที่เขาเอาลงมาส่วนมากคืออะไรรู้ป่ะ โทรศัพท์หนึ่งเครื่องถ้าลูกอยู่เอาลูกทำไมเขาไม่เอาเงินในตู้เซฟมาวะ ทำไมเขาไม่เอา บางคนอุ้มอะไรคะแมว
หมาแมว
เขาไม่ให้เลี้ยงแมวปรากฏว่านิติงงมากเอาอุ้มแมวไปอยู่ใต้ตึกแบบเยอะเลยนะคะคือแบบ อะไรเนี่ยมีพันกว่าห้องสมมติอุ้มแมวมาแล้ว100 ตัวอะไรอย่างเงี้ยนิติงงมากมันเข้าไปได้ไงกูไม่เห็นเลยสมองเราจะตัดเรื่องราวต่างๆที่มันไม่จำเป็นสำหรับชีวิตเราเราจะไม่ห่วงทรัพย์สินจริงไหมจริง บางคนนุ่งก็เตียวนายสุเคยเห็นเนาะ <laughs> มันมีน้องผู้หญิงคนนึงคู่ขำนะมันคือแบบมีความขำในภาวะที่มันฉุกเฉินทุกคนสวัสดีสบายดีนะลูกนะก็คือ อยู่ห้องคงไม่ได้ใส่กางเกงในทุกคนแล้วมันก็รีบแล้วก็แบบคือหนูต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้เหมือนบ้านเรานะเวลาแผ่นดินไหวกรุงเทพ สมมุติว่าแผ่นดินไหวปุ๊บเสียงที่จะดังเสียงแรกคือกรี๊ดเป็นไงคะตกใจไหม เสียงกรี๊ดของผู้คน แล้วก็เสียงประกาศที่ในคอนโดสมมติว่าเนี่ยขอให้ทุกคนอพยพเราคิดดูซิว่าถ้าเราโป๊อยู่เราจะใส่อะไร <laughs> มันมีน้องผู้หญิงคนนึงมันใส่ไม่ได้ใส่ข้างเสื้อในกางเกงในทุกคนแล้วทีเนี้ยมันก็เอาไงดีวะมันซื้อคว้าเสื้อเชิ้ตตัวหนึ่งมาสีดำครูจำได้แต่เสื้อเชิ้ตมันยาวแค่นี้ เสร็จแล้วมันก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วตูดมันเปิด <laughs> มันลืมดูเว้ยไม่ได้ใส่กางเกงในค่ะคือภาวะฉุกเฉินบางคนเป็นผู้ชายใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวคือวิ่งมาสมองนะมันจะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกหมดเลย บางคนถือน้ำโค้กที่มีน้ำอยู่ครึ่งแก้วพ่องแม่มือนั้นตกสะเกิด มึงเอามาทำไม โค้กครึ่งแก้วแล้วมันก็ถือไปยอมให้โค้กหก แล้วก็ลงบันไดดูคิดดูว่าชั้น50อ่ะ แล้ว แม่งกำแพงก็แบบร้าวแล้วอะแล้วอะไรแม่งก็ร่วงอย่างเงี้ยเราโชคดีมากนะเราอยู่บ้านนอกจริงป่ะเราวิ่งออกไปกี่ก้าว5 ก้าวเราถึงข้างนอกแล้วนะ แต่พวกเขาต้องวิ่งจากตึกบางคนตึกสูงอะ70 50 60 70ชั้นแล้วแบบ ประสาทมันเสียแล้วทุกคนกรีดร้องทุกคนแบบลงไปอย่างเงี้ยเราจะขวัญเสียขนาดไหน ครูไม่รู้สึกแปลกใจเลยที่เขาเลิกกันอะเคยอีที่มันแบบเตะตกมาเนาะหลอดไฟตกปึ้ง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  ปูนเอยอะไรตกอย่างเงี้ยแล้วโทรไปหาขณะลงบันไดหนีไฟโทรไปหาแฟนแฟนบอกว่ามันไม่มีใครตายหรอกมึงจะตระหนกตกใจทำไมนักนะเวอร์ เขาไม่เข้าใจในสถานการณ์ตรงนั้นถูกปะ แม่งฟางเส้นสุดท้ายนะเว้ยแผ่นดินไหวทำให้กูกับมึงเลิกกันวันนี้แหละเพราะว่ามึงไม่เห็นใจกูเลยว่ากูเจออะไรมาบ้าง บางคนนะครูเห็นบางคนนะ เป็นผู้ชายฝรั่ง อีคนนั้นเขาขำดีเนาะมันมีเหตุการณ์ขำๆในเหตุการณ์ที่มันแบบ น่าตระหนกอ่ะก็คือ ผู้ชายมันเซ็กซี่ไหมแทนที่จะดูผู้หญิงเนาะผู้ชายมันเซ็กซี่แล้วมันใส่กางเกงไอ้นั่นกางเกงในตัวเดียวเว้ยรองเท้าก็ไม่ได้ใส่มีคนไม่ได้ใส่รองเท้าเยอะไหม เยอะมากมาตันได้เกือกได้กวางสักอย่างพอมันแบบสั่นประสาทขนาดนี้แล้วทุกคนบอกลงไปออกไปบันไดหนีไฟคือเวลาแผ่นดินไหวเนี่ยลิฟต์ใช้ไม่ได้ถูกปะบันไดเลื่อนใช้ไม่ได้ทุกคนต้องลงบันไดหนีไฟคิดดูซิว่า50ชั้นอ่ะเราจะลงยังไงไหวว่าอีจวงกูตุยแน่อะไรเงี้ย50ตั้งแต่10ชั้นแรกก็คงแบบ <laughs> บางคนไม่ได้ตายเพราะแผ่นดินไหวค่ะแต่เป็นลมตาย <laughs> เพราะว่าตั้งแต่กูเกิดมากูไม่ได้ฝึกวิ่งเลยแหมอันนี้ครูกำลังซ้อมไว้นะ <laughs> ซ้อมร่างกายสำหรับเกิดเหตุฉุกเฉินบางคนแบบถ่ายคลิปฝรั่งนะแม่งเซ็กซี่มากอีนี่ยังมีอารมณ์เซ็กซี่อยู่เนาะ <laughs> ขำมากเลยนะคะบางคนถืออะไรรู้ปะ แม่บ้านคอนโดเว้ยมึงจะถือไปทำไมไม้ถูพื้นอ่ะ <laughs> แล้วก็กระบอกฉีดเคยเห็นไหมเขาก็จะถูถูฉีดฉีดใช่ไหมแผ่นดินไหวมึงวิ่งมาตั้งแต่ชั้น60มึงถือมาทำไม <laughs> ไม่ยอมวางด้วยนะเหมือนอุปกรณ์ยังชีพอะไรเงี้ยเห็นแล้วก็ขำเนาะแล้วแบบว่ามันมีหลายเหตุการณ์นะคะทีนี้ครูจะบอกว่า หลังจากเกิดแผ่นดินไหวใครเป็นมั่งนอนหลับตาลงไปแล้วมันโคลงเคงมันเห็นภาพแบบน้ำกระเพื่อมเห็นภาพแผ่นดินไหวโยกเห็นข่าวใน TikTok อ่ะใครเป็นบ้าง
เป็นคืนแรก
เป็นคืนแรกใช่ไหมมีใครเป็นบ้าง ไม่เป็นใช่ไหม เราต้องรู้นะเว้ยว่าขณะที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นสติเรามาหรือเปล่า เวียนหัวเฉยๆใช่ไหมวันนั้นใครแบบวิบวับแรกวิบเขาเรียกวินาทีแรกที่มันแผ่นดินไหวคิดว่าตัวเองความดันขึ้นมั้ง <laughs> พวกเองทุกคนใช่ไหม ฮะ อ๋อ ใครคิดว่าเบาหวานกูขึ้นเปล่าวะอะไรเงี้ยใครคิดมั่งบางคนอาจจะคิดว่าไอ้หนูดีมคิดว่าไง
ตอนแม่ตุ้มอ้วนเหมือนแผ่นดินไหวหนูยังแบบ
ยังอ๋อ
ไหวอีก แล้วก็อู้จบแล้วมันก็ไหวอ๋อแผ่นดินไหวแต่
ด้วยความที่ครูพี่ตุ้มเป็นคนประสาทสัมผัสไวนะคะครูจะรู้เลยว่าเฮ้ยไม่ปกติตอนแรกครูก็แบบมันไหวครั้งแรกเนาะ ครูนั่งเก้าอี้ครูไหวครั้งแรกแล้วมันอย่างเงี้ยครูคิดว่าเฮ้ยอะไรวะเหมือนเก้าอี้โยกว่ะแต่ครูไม่ได้คิดว่าตัวเองความดันขึ้น แล้วครูก็จับเก้าอี้ไว้แล้วเก้าอี้ก็โยกแล้วครูก็เลยเอาเท้าอะแตะพื้นไว้เฮ้ยแม่งเท้าโยกอย่างนี้เลยเว้ยครูก็เลยพูดขึ้นว่าเฮ้ยแผ่นดินไหวใช่ป่ะมันก็เงียบกันมันยังอึ้งอยู่
แล้วพอแล้วก็เสร็จแล้วแม่ตุ้มอู้จบมันก็ไหวแฮง
ใช่ใช่มันก็จะแรงเลยเนาะ
มีอึงเขาก็หล่นออกมาอยู่เพแผ่นดินไหว
ยังก็หนีเป็นลมอยู่เลย
พี่ตุ้มบอกดูยาย
ไปดูยายอย่างเงี้ยแล้วก็กำลังจะบอกว่าทุกคนให้ทุกคนวิ่งออกมาข้างนอกแต่ไม่ทันแล้วทุกคนไปกองกัน <laughs> เราแบบประสาทดีนะเขาเรียกสติดีมากทุกคนค่ะ สำคัญที่สุดเวลาเกิดเหตุแบบเนี้ยสติมีหรือเปล่า เพื่อนครูเคยเรียนกฎจักรวาลนะเฮ้ย มันจะแบบต้องเบรกเวลานะเหลือเวลาอีกนิดเดียวเมื่อกี้แอบประชุมนอกรอบ เพื่อนครูนะเว้ยเป็นประสาทเสียเพราะว่าเอาลูกลงมาจากชั้น40เคยเรียนกฎจักรวาลแต่ไม่ได้นั่งสมาธิละ ไม่ได้สวดมนต์ละไม่มีสติละนะคะก็วิ่งพาลูกตัวเองวิ่งมาจากชั้น40แล้วลูกก็ร้องไห้กลัวทุกคนประสาทเสียคืนนั้นทั้งคืนนางน้ำตาไหลนางแพนิคเข้าใจคำว่าแพนิคไหม กลัวตลอดเวลาหลับตาไม่ได้เห็นแต่โยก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 แบบเห็นตึกโยกแล้วรู้สึกตัวเองโยกไปด้วยอ่ะ แล้วก็ร้องไห้ทำไมถึงร้องไห้รู้ปะ จิตแกว่งนั่นน่ะเขาไม่ได้ทำสมาธิแล้วเขาไม่ได้สวดมนต์แล้วเขาเกิดความรู้สึกกลัวคนเราทุกคนกลัวผิดไหม ไม่ผิดเลยนะทุกคนมีสิทธิ์กลัวทุกป่ะทำไมเราถึงมีสิทธิ์กลัววะ ก็เกิดเป็นคนนี่ถูกป่ะเรามีประสาทสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรมากระทบปุ๊บเนี่ยเรากลัวเป็นเรื่องปกติไม่ต้องแบบรู้สึกผิดว่าทำไมกูกลัวกูอุตส่าห์ฝึกสติ ตู้เจ้าก็กลัวสูเคยเห็นคลิปที่พระสวดมนต์ในวัดหรือเปล่า สมมติว่า สวดหมดนะโมพุทธายะแผ่นดินไหวทุกคนอยู่ในความสงบสวดมนต์ต่อไปพระพุทธาตายรัตนะ <laughs> คือแบบอะไรนะประธานสงฆ์บอกให้อยู่ในความสงบสวดไปเรื่อยๆแต่ใจกูแม่งไม่สงบคือมีพระที่แบบจิตดีแล้วเนาะจิตแข็งแล้วกับพระที่ กูกำลังบวชได้3 วันกูอยากลุกล่นขากูไม่อยู่ละอะไรเงี้ยมาเกิดขึ้นนะคะสติ สติมาก่อน
สวดเร็วดีกำต่าง
<laughs> แล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆรู้สึกว่าพระน่าจะอยู่ในประเทศไทยด้วยนะทุกคนสวดปาติโมกข์นะคะแต่ครูสวดไม่เป็นไงวันนั้นใครคิดถึงหลวงปู่มั่ง น้องพิมพ์ใช่ไหมดีมากสติมีสติดี
เดี๋ยว
ครูให้พวกเราสวดมนต์นะเพราะเรามีสตินะน่ะ
เดี๋ยวสวดมนต์
พอมันเกิดขึ้นปุ๊บนะครูคิดถึงสิ่งแรกคือหลวงปู่ดู นะโมพุทธายะเฮ้ยยายอยู่ไหนวะ <laughs> คิดถึงยายอันดับที่สองไอ้นุชนั่นวิ่งแซงแม่ตุ้มยายยายยายแม่เกาะขอบล้างจานซิงล้างจานอยู่แม่กำลังล้างจานอยู่เว้ยแล้วแม่คิดว่าน้ำตาลกูขึ้น <laughs> เอ้ยน้ำตาลกูตกกูกำลังจะวูบเว้ยแม่ก็เกาะ ไอ้นุชบอกยายแผ่นดินไหวแม่นึกว่าน้ำตาลแม่ตก ไอ้นุชวิ่งแซงยายพี่น้องกับไอ้นุชเพราะครูห่วงพนักงานอยู่เฮ้ยมันออกกันมาแล้วยังแต่พี่น้องกับไอ้นุชยายยายกลัวยายล้มไง สติเรามาพอสติมาเนี่ยเราจะเช็คตัวเองได้ว่าระหว่างตอนนั้นอ่ะเรา panic หรือเปล่าเราตื่นเต้นหรือเรากรี๊ดจนตกใจมีหลายคนกรี๊ดจริงไม่จริง มีคนแบบเห็นสมมติเนาะ เป็นห้างก็กรี๊ดเหมือนกันว่าแบบตึกทั้งตึกแล้วมันร่วงลงมาอย่างเงี้ยเราต้องเช็คว่าขณะที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยเราสติดีอยู่หรือเปล่า ลำดับในหัวเราคิดหรือเปล่าว่าเราจะทำอะไรต่อจากนี้1 2 3มันจะบอกเราเองจริงปะครูคิดเหลืองธงเหลืองปูก่อนไม่เป็นไรหลวงปู่ปกป้องคุ้มครองกูแล้วครูก็นะโมพุทธยะพุทธเกิดพุทธกลางแล้วก็วิ่งไปหายายแต่เห็นไหมจิตไปหาพระก่อนนะสติมาแล้วนะแล้วเรารู้สึกว่าพอจิตมาเป็นมาหาพระไปถึงพระเขาเรียกว่าจิตถึงพระพุทธมนต์นะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สมมตินะจุดนั้นน่ะอะไรล่วงเซ็งว่าครูโป๊กครูเดสบอลเล่ไป ครูจะไปที่ดี แต่ถ้าขณะนั้นน่ะ จิตแม่งกลัวกังวลจิตสมมติออกจากร่างตอนนั้นนะหรือโดนอะไรสักอย่างหนึ่งบับเข้าให้อย่างเงี้ยไปเกิดที่ไม่ดีนะทุกคนทำบุญมานี่ต้องไปเสวยกรรมดีทีหลังนะแต่ตอนนั้นจิตเราอยู่ในสภาวะที่มันกลัวมันกังวลมันสงสัยมันแบบเจ็บปวดมันทรมานจิตมันจะธาตุมันจะแตกมันจะออกจากร่างเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเหมือนกับฝึกจิตก่อนที่เราจะตุยเนาะเตรียมตัวก่อนตายนะคะทีนี้ค่ะพอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บวันนั้นครูเขียนไว้นะคะในเพจครูพี่ตุ้มเขาบอกว่า เราอาจควบคุมแผ่นดินไม่ได้นะคะแต่เราสามารถควบคุมจิตใจเราได้เสมอนะคะในวันที่แผ่นดินไหวอย่าให้ใจสั่นไหวตามเขาบอกแบบนี้นะครูอ่านให้ฟังคร่าวๆ นะคะ ไม่ใช่ไม่ให้เรารู้สึกนะแต่เราจะต้องรู้สึกว่าเวลาเรามันเกิดแบบนี้สมมติเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วกลับไปบ้านแล้วรู้สึกใจคอไม่ดีทำไงรู้ปะ ที่ครูสอนทุกวันคือ หายใจ อาจจะนั่งสมาธิไม่ได้เพราะตอนนั้นมันฟุ้งไปหมดเนาะหายใจเข้าลึกๆแล้วก็กั้นไว้ แล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจออกยาวๆเขาเรียกว่าเป็นการเรียกสติทุกคนอันดับแรกให้หายใจก่อนนะถ้ารู้สึกแบบกังวลมากกลัวมากหรืออะไรก็ตามเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะหายใจเข้าลึกๆกั้นไว้แล้วค่อยๆ3 ครั้ง 5 ครั้งรู้สึกดีขึ้น เรียกสติ สองนะคะบอกว่า เวลาเรารู้สึกกังวลหลังจากแผ่นดินไหวพวกเรากังวลไหมว่ามันจะมี after shock แล้วมันจะเกิดขึ้นอีก กังวลปะ ไม่มีเขาเรียกว่าไม่ใช่สิ่งผิดที่เราจะกลัวหรือกังวลแต่ถ้าเกิดว่าเรากลัวแล้วกังวลเนี่ยให้เรานะคะเปลี่ยนความกลัวและความกังวลเป็นการป้องกันป้องกันยังไงได้บ้างถ้าแผ่นดินไหว สมมุตินะคะ เกิดแผ่นดินไหวอีกพวกเราเคยถามตัวเองไหมกูจะป้องกันตัวเองยังไงวะพวกเราโชคดีนะพวกเราอยู่บ้านนอกเนาะวิ่งออกไป5 ก้าวก็อยู่แบบที่โล่งละแต่คนที่อยู่คอนโดต้องป้องกันตัวเองนะคนที่อยู่ตึกสูงๆอ่ะหรือทำงานในที่มันเป็นตึกหลายๆชั้นอ่ะต้องป้องกันนะต่างประเทศเขาบอกว่าหนูอยู่ชั้น2ค่ะนึกถึงหลวงบทสวดทันที <laughs> ครูขาไม่มีเสียงครูขามีไม่มีเสียงแทรกค่ะ อ๋อสงสัยมันอยู่ในเสื้อครูอะลูกขอโทษทีนะคะอ่ะต่อนะหายยังนะคะเมื่อกี้พูดถึงอะไรนะอ๋อโอเค เปลี่ยนความกลัวเป็นความเตรียมพร้อมนะคะเช่นเรารู้สึกกังวลใจจังเลยว่ามันจะเกิดขึ้นอีกมันจะมี after shock อีกอย่างเงี้ยให้เตรียมนะคะในถุงยังชีพของเราเหมือนญี่ปุ่นเคยเห็นปะถุงยังชีพของเราจะต้องมีไฟฉาย ไฟแช็ก มีน้ำสักขวดหนึ่งอย่าเยอะนะเว้ยอย่าแบกไปเป็นถุงอย่างนี้นะแค่เราแบกไหวนะมีอาหารมีทิชชู่มีแมส มีอะไรอีกวะ ที่สำคัญที่สุดต้องมีไฟอ่ะไม่ว่าจะเป็นไฟฉายไฟแช็กอย่างเงี้ยเขาให้เตรียมไว้ เขาเรียกว่าทางออกของบ้านอ่ะประตูบ้านเนาะหรือถ้าเป็นคอนโดก็ประตูคอนโดพอมันเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเอาอีเนี่ยควรจะใส่เป้ไว้นะแล้วก็แบบวิ่งลงไปเลย เราจะแบบไม่เขาเรียกอะไรดีวะไม่เสื้อผ้าอีกเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าก็คือเสื้อผ้าใส่แบบสบายๆหรือแบบรองเท้าแตะอย่างเงี้ยอย่าไปเยอะนะอันนี้คือเรียกว่าฉุกเฉินเนาะอันนี้ครูพูดในกรณีที่พวกเราอยู่ตึกสูงๆทำงานอยู่ตึกสูงๆหรือว่า อยู่คอนโดอยู่อะไรกันแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ปลอดภัยกูกลัวจังเลยแม่ง after shock จะเกิดหรือเปล่าวะหรือเร็วๆนี้มันจะเกิดอีกหรือเปล่าวะมันเคยมีหนึ่งครั้งมันสามารถเกิดขึ้นซ้ำได้อีกไหม เพราะฉะนั้นเรากลัวทำไงดีวะเราจะต้องมีการเปลี่ยนความกลัวเป็นความเตรียมพร้อมพอเราเตรียมพร้อมปุ๊บเนี่ยความกลัวมันก็จะลดลงนะอ่ะ ข้อต่อไปนะ เดี๋ยวครูจะให้โปรแกรมจิตนิดหน่อย จำกัดการเสพข่าวทุกวันนี้ใครยังหรือดูครูเห็นบ้างนะเพราะว่าครูวางเมื่อวานครูไม่โพสอะไรเลยแล้วก็บอกตัวเองว่าวันนี้กูจะงดเสพสื่อละใครยังไปส่องแบบแผ่นดินไหวนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบคนเอาคนแบบเขาเรียกอะไรผู้ประสบภัยที่แบบหาไม่เจอแล้วก็แบบไปร้องไห้ตามเขาอะไปให้ฮอมเปิ้ลอะมีไหม ไม่ดูแล้วนะ เราปรารถนาดีเนาะเราอยากช่วยเขาแต่เราช่วยเขาไม่ได้ตอนนี้นอกจากแบ่งบุญให้ขอบารมีหลวงปู่ดูในการแบ่งบุญให้นะคะแต่ไม่ไปส่องแล้วไม่ไปดูซ้ำดูซ้อนว่าเฮ้ยมันไหวยังไงมันร่วงยังไงพม่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยมันจะทำให้จิตใจเราบอบช้ำมากยิ่งขึ้นงดเสพสื่อไม่ใช่งดแหละแบบเสพพอประมาณขอให้แบบอยู่ในความพอดีอ่ะอย่าเอาแบบพวกนั้นอ่ะมาดูเยอะแล้วมันจะเกิดการแพนิคเหมือนที่ครูบอกเหมือนเพื่อนอ่ะนอนไม่หลับใครยังมีอาการนอนไม่หลับอยู่บ้างคะ วิ่งเอาตัวรอดไม่สนใจเมียเลยฮะ <laughs> ผัวเองเลย <laughs> พิจารณาผัวเองใหม่นะ โอเคไหมตอนนี้เสียงดีแล้วเนาะอ่ะทีนี้ค่ะ นอกจากข้อ2แล้วเนี่ยเรามีการเตรียมนะคะเตรียม อะไรวะเตรียมความพร้อมเนาะแล้วก็งดเสพสื่อที่เกินพอดีนะคะข้อต่อไปก็คืออยู่กับคนที่พาใจเราสงบไม่ตื่นตระหนกหรือพูดคุยกับคนที่สร้างสมดุลทางจิตใจ เวลาสมมติก่อนนอนนอนไม่ได้เห็นแต่เหตุแผ่นดินไหวใน TikTok ในเสพสื่อในเรียวใน Facebook ทำไงดีอะก่อนนอน สวดมนต์ หรือว่าหลับไปพร้อมแผ่นดินไหวในโทรศัพท์ ไอ้นัทเองหลับไปพร้อมมือถือเหรอ สวดมนต์นะ นั่งสมาธิก็ได้5 นาที10 นาทีก็ได้ เหมือนกับเขาเรียกว่าตัดช่องสัญญาณที่มันลบๆอ่ะแล้วเอาใจเราไปเกาะอยู่กับสิ่งดีๆอาจจะแบบนับ4 8 9สวดมนต์5 นาทีนั่งสมาธิ5 นาทีแล้วค่อยหลับนะเวลาเราหลับเราก็จะได้หลับสบายมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ บอกตัวเองว่าความกลัวคือสัญชาตญาณแต่ความมั่นคงในใจคือพลังที่เราสร้างเองนะคะ ให้รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันกลัวมันกังวลอ่ะมันแบบมันไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ยให้ใช้วิธีแบบนี้นะคะในการเหมือนกับทำจิตทำใจให้เป็นปกติและเตรียมพร้อม มันจะมีคำโปรแกรมจิตที่ครูจะให้นะคะ5 นาทีต่อไปนี้นะครูรู้สึกว่ามันดีมากอันนี้มันเป็นของครูชื่อครูนิดหน่อยนะคะเขาพิมพ์ไว้ครูก็เลยขออนุญาตครูนิดหน่อยเอา มาแชร์ให้นะคะครูนิดหน่อยนี่ครูก็เห็นใน Facebook เมื่อวานนะคะ เขาบอกว่าวิธีการโปรแกรมจิตเฮ้ย การโปรแกรมจิตแบบนี้แล้วครูรู้สึกว่าจิตใจเราดีขึ้นเราสงบลงแล้วเราก็มั่นคงขึ้นนะคะ บางทีถ้าเกิดไม่มีคำโปรแกรมจิตเนี่ยเราอาจจะนึกอะไรไม่ออกอันนี้ครูปรับมาเป็นเหมือนกับคำของครูพี่ตุ้มนิดนึงนะพวกเราพูดตามครูนะลูก <coughs> พลังจากจักรวาล
พลังจากจักรวาล
ปกป้องฉัน
ปกป้องฉัน
จากภยันอันตรายทั้งปวง
จากภยันอันตรายทั้งปวง
ทุกคนคะพูดตามครูนะ พูดในใจก็ได้นะคะเราจะรู้สึกว่าหลังจากที่ เราพูดแล้วอะรู้สึกว่าพลังมันจะกลับมาความมั่นคงมันจะกลับมาฉันได้รับการ
ฉันได้รับการ
ปกป้อง
ปกป้อง
ดูแล
ดูแล
ทั้งจากสิ่งที่มองเห็น
ทั้งจากสิ่งที่มองเห็น
และสิ่งที่มองไม่เห็น
และสิ่งที่มองไม่เห็น
ฉันได้รับดูแล
ฉันได้รับดูแล
เอาใหม่ฉันได้รับการดูแล
ฉันได้รับการดูแล
จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
ฉันปลอดภัย
ฉันปลอดภัย
พอพูดคำว่าปลอดภัยรู้สึกดีไหม ฉันสงบเอามือแตะที่หน้าอกด้านซ้าย
ฉันสงบ
ฉันปลอดภัย
ฉันปลอดภัย
ฉันสงบ
ฉันสงบ
ฉันอยู่ในอ้อมกอดของจักรวาล
ฉันอยู่ในอ้อมกอดของจักรวาล
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ฉันมีสติ
ฉันมีสติ
และเลือกความรัก
และเลือกความรัก
แทนความกลัว
แทนความกลัว
ฉันไม่หนี
ฉันไม่หนี
ฉันไม่สั่น
ฉันไม่สั่น
ฉันตั้งมั่น
ฉันตั้งมั่น
แต่ภายในสงบเยือกเย็น
แต่ภายในสงบเยือกเย็น
ฉันได้รับการปกป้อง
ฉันได้รับการปกป้อง
จากอนันตจักรวาลแห่งนี้
จากอนันตจักรวาลแห่งนี้
ฉันหายใจด้วยความเชื่อมั่น
ฉันหายใจด้วยความเชื่อมั่น
ปล่อยลมหายใจออกด้วยความกล้าหาญ
ปล่อยลมหายใจออกด้วยความกล้าหาญ
ณ จุดนี้เอามือลงค่ะแล้วหายใจด้วยความเชื่อมั่นสิ ว่าเราได้รับการปกป้องดูแลจากอนันตจักรวาลแห่งนี้ไม่ว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงและหายใจออกเอาความกลัวออกไปค่ะ ครูขอให้หายใจออกทางปากนะเอาใหม่หายใจเข้าลึกๆเชื่อมั่นหายใจออกทางปากค่ะ ปลดปล่อยเอาความกลัวออกไปเนาะไม่ว่าต่อจากนี้ไปพวกเราอาจจะเจอกับ อุทกภัย วาตภัย อาจจะเจอกับน้ำท่วมแผ่นดินไหวอาจจะเจอกับโรคระบาดอาจจะเจอกับสงครามครูไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเกิดหรือเปล่าพวกเรายังคงสงบอยู่ในจิตใจของตัวเองได้ไหม รู้สึกว่าปล่อยคลื่นแห่งความรักแห่งความศรัทธาแทนคลื่นแห่งความกลัวได้ไหม หายใจเข้าลึกๆค่ะเอาความ ศรัทธานะคะความรักเข้าไป กันไว้นิดนึง แล้วปลดปล่อยลมหายใจแห่งความกลัวออกทางปากค่ะ โอเคขออีกครั้งหนึ่งนะหายใจเข้าลึกๆเอาความรักความศรัทธาความมั่นคงเข้ามาค่ะปล่อยความกลัวออกไปค่ะ ฉันพร้อมเผชิญ
ฉันพร้อมเผชิญ
กับทุกสิ่งทุกอย่าง
กับทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ด้วยความกล้าหาญ
ด้วยความกล้าหาญ
ด้วยความศรัทธา
ด้วยความศรัทธา
ด้วยความรัก
ด้วยความรัก
ฉันมั่นใจ
ฉันมั่นใจ
ว่าฉันจะอยู่ในโลกใบนี้
ว่าฉันจะอยู่ในโลกใบนี้
ด้วยความปลอดภัย
ด้วยความปลอดภัย
รู้สึกดีขึ้นไหมโอเคนะคะถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่พวกเรารู้สึกแบบนี้นะให้เอาแบบที่ครูพี่ตุ้มบอกไปนะคะไปใช้หายใจเข้าลึกๆกั้นไว้แล้วหายใจออกบอกว่าฉันโอเคแล้วนะตอนนี้ฉันปลอดภัยแล้วนะฉันพร้อมไปต่อแล้วไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราสามารถไปต่อได้เสมอนะมาส่งพลังงานดีๆให้พวกเรานะคะ เตรียมตัวสวดมนต์นั่งสมาธิกันค่ะ